เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วเหรอกลับไปกลับบ้านนอน ยัง ว่าแล้วกลับเลยเหรอเพิ่งครึ่งทางเอง อ่ะ โอ้ดีใจมาก
เดี๋ยวก่อนนะ
เห็นโยกกันสักขนาดนี้
ขอเวลาผมแป๊บนึงครับเพลงเมื่อกี้โดนโต๊ะข้างๆผมนะฮะ
ทำไมฮะ
เต้นใหญ่เลยชนกีตาร์ผม
<laughs> กีตาร์เพี้ยน อันนี้แสดงให้เห็นถึงความมันที่เกิดขึ้นข้างเวที แล้วก็ไม่ได้ใครที่ไหนร้องเพลงบันเทิงปุ๊บข้างโต๊ะนี่เต้นกระจายเลย ถ้าเกิดสงสัยว่าทำไมข้างโต๊ะเต้นกระจายเดินมาดูข้างๆเนี่ย เพราะว่าข้างโต๊ะเนี่ยเป็นผู้หญิงสาวสวย
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาอดเต้นมาจากไหน
<laughs> อาจมูกโด่งตาโต หน้าอก34เอว34สะโพก34
เดี๋ยว
เสาไฟฟ้าเหรอวะ
ผมเห็นหน้าพี่เขาผมอยากเล่นเพลงนี้ให้ฟังเลย
โอ้โหนี่มาแล้ว เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอามือเอามือ ว่าเธอเธอก็ เอาขอเสียงปรบมือให้พี่เขาหน่อยฮะ ยอดเยี่ยมจริง อ่ะยังไม่พอโอ้โหดูข้างหลัง อายุสบายสิโอ้โห พอดีเดี๋ยวก่อน ฮะ เพลงอะไรวะ เอางี้
โอ้พอแล้วพอแล้ว
พี่เดี๋ยวผมทิ้งไมค์ไว้ผมลงไปกินเหล้าก่อน เอา ร้องไม่เป็นเต้นไปอย่างเดียวได้เดี๋ยวพี่ลงไปเต้นสุดๆอย่างนี้นะแต่อย่าโดนกีตาร์มือกีตาร์ผมนะ โอ๊ยกระดูกโอ๊ย โอ้
เดี๋ยวก่อนผมเล่นกีตาร์แล้วผมเสียวข้างหลังเหลือเกินนะฮะ
ฮะ
ไม่รู้จะมาตอนไหน
ดูดิ โอ้โห
บอกไม่รับมุกเลย
อ้าว
อย่านึกว่าพี่เขาจะอายพี่เขาไม่อายนะฮะ
ไม่อายไง นี่ตอนนี้เราก็โดนลวนลามไปแล้ว มันจะนัดกันอีก